ให้ที่ลมหักมัน นี่ แน่น
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเนาะเอาพ้อกันกับซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันตอนนี้ก็อยู่นี่แหละทั้งสร้างเพิ่นกำลังมาต่อฟืนต่อไฟต่อไฟเข้าให้แล้วคือสีแสงสว่างที่ทางศาลา
สบายดี
เด้อ ไปเช้าแท้มื้อนี้ศาลา
อันเสาโทรมาให้ว่าเพิ่นสิมาส่งนี่มาหลักฐานเนาะบ่แม่นเสาเฮือน้ในเสาหลักหัว
โอ อ๋อศาลาเพื่อสามโมบ่
โดย
เออเข้าได้บ่ล่ะลูกสาวข่อยมาแต่ทางใดเด้นี่ อืมเสื้อคืองามแท้มื้อนี้
ตอนแรกว่าสิมาแฮงแต่ว่าสิมาแต่เช้าพู้นแหล้วแต่ว่า
เป็นจั่งใด
อันเตาถ่านรังเฮาอยู่หั่นเด้แต่อีแม่ไปอยู่แล้วตอนนี้ลมเมื่อคืนป๊าเจ้าหลักหัวล่มหมดเลย
ไปบ่เลย
หลังคาก็เปิดเฮาขึ้นไปตอก
ราคาก็เปิดเอ
เฮาขึ้นไปตอกไปแป้งเฮาจังได๋มานี่ฮะ
อผู้ทางลูกสาว อืมอืมๆมงแล้วแหละ
อีแม่ว่าโอ้ยอย่ามันยอเฮือนกูไปก็บ่ได้แล้วแหละ
มงแล้วแหละ เออ
แล้วว่าโอ้ยอย่ายอเฮือนกูไปเด้อยอเฮือนกูไปเด้ออยู่
อาๆๆ โดย ดีเท่าดีเท่าลังตูบเฮือนตูบไปคันลังตัวนั้นไปพอแห้งเนาะ
โอ้หลังนั้นบ่เป็นหยังหลังอันนั้นมีแต่ว่ามันพาเขาทำบ่เอี้ยม
เอ อ อืมๆผู้ทางลูกสาวค่อยมาอยู่นั่นบ่ เมื่อคืนนี่เห็นทั้ง <coughs> สิบโมงน้องพอมีโทรว่าลืมไม้กันสั่นอยู่อัน
โดย
นั่นเอ้าว่าซั่น
เพิ่นก็โทรหาคือกัน
โทรให้ให้โทรหาน้องเมย์แน่บ่ค่อยโทรน้องเมย์ปิดเครื่องแล้วฟ้าดังเนาะ
แม่นและไปสิกล้าเปิด
หลังจากข่อยว่างจากข่อยมีข่อยก็ส่งคลิปเสียงไปหาว่าน้องนอนแล้วข่อยก็ปิดเลยสลาย มื้อเช้านี่
เพิ่นมาเอาแล้วเพิ่นมาเอาแล้วนะ
อืมเราลืมเนาะ
แม่น
อืมๆๆ
ดีนะบ่ลืมโทรศัพท์อยู่ <laughs> เพิ่นจากโทรศัพท์ตั้งไว้อยู่
<laughs> อา
แล้วเพิ่นก็มาถ่ายซะพ้นแล้วก็ข้อยก็เมื่อก่อนเพิ่น
อาๆๆ
เพิ่นโทรหาข้อยก็ก็โอ๊ะ ลืมก็ใช้เฮ็ดแล้วได้เนาะข้อยก็รู้สองคนนี่ก็
เออ อืม
สิหอบมาเอาให้ก็มันก็บ่แม่นแล้ว
<laughs> เพิ่นน่ะโทร
<laughs> มาฮอดแบบฝนตกฟ้าร้องอยู่เลย
โทรหาน้องเมย์แหน่เพิ่นว่าโทรน้องปิดโทรศัพท์แล้วเขาย้านฟ้าดังเนาะ
เออได้ยินลมหน่อยหนึ่งก็ปิดแล้วแหละ
อื มอืมๆที่ทางลูกสาวข่อยที่มายืนทางสลายลูกล่ะ
โอ้มื้อวานนี่กับมื้อนี้คือหน้าเปลี่ยนคนละนี่แท้
เออ เออมื้อนี้ธรรมชาติเด้มื้อ
โดยมื้อวานนี่คืองามแท้
เมื่อวานนี่เสริมงามหน่อยนึง
โดยจนบ่จื้อเนาะมื้อวานนี่นะลี่แหละ
เอ๊ะลี่ล่ะเว้าเสริมงามเลยลี่ อืมมาแต่ไสกินนี่ล่ะ
อืม
คือว่าไปเอาน้ำคือบ่เห็นกระตุกน้ำ
ไปเอาแล้วพ่ออันนั้นเลาว่าเอาใส่รถซาเล้งให้ เลาสิแกะมาให้
โอ้ ไผน่ะพ่อได้
เด้เฮือน
โอ้พ่อเตี้ยนี่บ่
<laughs> แล้วสิ
อ่ะเราเราให้เอิ้นว่า
เออ
เตี้ยก็ได้เราว่าเราบอกข้อย
เป็นญ้อนเรา
แม่นแล้วเราก็รู้จักอยู่ว่าละติ
อืม
แม่นบ่
ถ้าเราบอกเด้เราว่า เธอถามชื่อหยังก็เราว่าเอิ้นเตี้ยก็ได้เราว่า <coughs> ผู้อืม แต่คน
โอ้สมาธิกันเนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อทั้งคุณ อ้าวเด้อโอ้ฝากน้ำมาบ่ขอบใจเด้อ
พูดน้อยๆนั่นแหละสบายดีสบายดี
เป็นตาแพงเนาะ เด้ออ่ะขอบใจขอบใจ โอ้ยแต่
เอ้ย
<laughs> พี่ทางลูกชายข่อยเอาบักละ เด้อเด้ออ่ะเดี๋ยวข่อยขอตัวเบิ่งสร้างต่อไฟกันเด้อสละเด้อ
โดยโดย สร้างอยากกินน้ำหนูเจ้าพวก
เจ้าอยากก็ไปกินเด้อน้ำก็มีสละอืม
โดยโดยยัง ให้เด็กตะเล็บมีบ่
มีบ่ล่ะเด็กตาเด็บ คันมีก็ให้อันสละเพิ่นยืมนี่
ให้ตัดหนังนี่นะ มันจักยังบาดเมื่อวานนี่
อื มเดี๋ยวข่อยขอนี่เข้าไปเบิ่งสร้างกันจักหน่อย
โดยโดยโดยสบายดีก็สิไปคือกันแต่ว่าตัดหนังออกก่อน
เด้อสละเด้อเด้อ ไปอีละ เพิ่นไปซื้อน้ำตุกเท่าไดล่ะเดี๋ยวนี้ลูก อืมนี่แหละสร้างเพิ่นกินน้ำเย็นมาตั้งเฮียงกันพี่ลูก
ลูกก็เลยซื้ออ่าแนวหยังเกาะกระต่าใส่เครื่อง
หึ เออกระต่ายใส่เครื่องซื้อรถเครื่องใส่ครอบครัวเฮา อันนี้นี่เบิ่ง บ่บ่อยากให้ทิ่มเด้นี่บ่ได้ยันหมดเข้านี่เอาเอาไว้ซ้ำนี่ นี่เออ แกะออกอันนี้ สร้างเพิ่นอยากน้ำเพิ่นก็กินที่กำลังต่ออยู่ กำลังประกอบ
ไปตานอนนั่นก็ได้ โอ้โหมัน นอนกลางกันเลย
ต่อแล้วล่ะบ่ข้างใน เข้าไปซ่อมกัน <laughs> ลองไปซ่อมมันก่อน อืมเพิ่นเฮ็ดฮอดใจเลย ต่อดอกไฟแล้วเนาะ อืมไปเลาะมันก่อน <coughs> โอ้นี่เด้ แบบนี้ สอง เลย ไป โอ้เด้ดอกไฟเพิ่นหมองนี้สาม ในห้อง เออตัวนี้ก็ได้ สี่ ห้าเรือนครัว ห้องน้ำหก อืม อ้าวเฮ็ดหยังอีหล่ะนะ อ้าวเด้อ กินข้าวต้มนะ คือว่าเชียงจอกๆเชียงหยังอะนะ ผู้ไม่เฒ่าเราคุดขุมปลูกมะเขือเลย แม่เฒ่าเราคุดขุมปลูกมะเขือแล้ว จุยๆอยู่เบิ่งย่างมาส่องเบิ่งพี่กัน อันนี้ก็เฮาสิให้ทางบัดหลังจากที่เพิ่นครบสามมื้อแล้วจังสิรื้อสาดนี่ออก อืม อันนี้ใส่ทั้งข้างบ่ อืมใส่ทั้งข้างทั้งนั้น
เออตัวยังทางกลางมันยังบ่ได้วาง ตามดอก
ข้างนี้มันใส่แล้วก็ข้างพุ่นทั้งหลังบ้านใส่ไว้บ่อยากใต้แล้วก็สุดแล้ว <laughs> อันนี้เพิ่นสิไว้เดินได้เนาะ
อืม
เห็นสายไฟเพิ่น
งาน อันนั้นใส่ทราย
อืมเพิ่นไว้ใส่สาย
ยังเอา วางสายไฟ
ไปสิ เบิ่งทางน้องอัน นี่กันเพิ่นนั่นปลูกต้นมะเขือ อืม เบิ่งทาง แถวกับหลานปลูกมะเขือตอนเช้าแท้ บ่บ่แดดบ่คือบ่ท่าปลูกตอนแลง
เพิ่นว่ามาปลูก ปลูกฝนตกมันอ่อน บงไปโลดบงไปพุดพุดพุดมันเยอะ
อืม
แล้วบงปลูกไป
แถวมันโน่นนี่ปลูกมะพริกมะเขือ
พอพุดโยๆเลยนะพุดอะไรก็มีแต่นั่นแหละก็ซักแล้วก็เอาน้ำขึ้นเด่น นี่ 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 ให้ดินลมหักมัน นี่ ที่คนนี้เยอะ แน่นแข็ง พุดตกก็ยังแข็ง
อืมมันเป็นดินโพนเด้
น่าจะแข็งอีก ฝนตกมันขึ้นกับอ่อน ก็พอบ่จุ่มท่านเนาะ เปียก
เสียมมันนี่มันขุดยาก ขุดตื้นใช่ไหมตุ
มันมันแข็งบาแลหันหดจังจิ้มไม่
อืม อืม
ดินแข็งลี
แถวนี้ปลูกเป็นแถวปลูกมะพริก
แม่น
แน่ว่านี่จูดบ่ทันฝนห้ำเฮาเว้าแล้ว
บ่แดดมื้อนี้มื้อแลงจะจุดอีกว่านี่จูดหันกับมันไหม้หมดแล้วขึ้นมาหายังขึ้นอีก มันติดอีกอะแค่แล้วมันติดแล้วก็ มันจะเอาฝุ่นใส่ แข็งอะไรแถวนี้
ป้าด ดังครังครัง
แข็ง
ดิ อืม
อืมกินบ่เข้า
ยันแต่มันเหี่ยวและปลูกตอนนี้คันถ้าตอนแรงใครอยู่
บ่ บ่ เดี๋ยวดินชุ่มเนี่ยก็ห้องรดน้ำอีก
ทางน้องไม้ไปไสอันนี้
เมื่อแห่อันนั้นเด้
บ่
แห่อยู่วัดนะ อืมแห่อีจังเด้
หึ
เมื่อเช้านะแห่แห่จังให้ฮดอีจัง
แห่ยังมี
อืม ยาพ่อ
แห่แห่ดุยาพ่อบ่
ยาพ่อพู แม่น
อืม
แห่ดุยาพ่อยังพองอนบ่ แม่นแหละ
อืม
แห่ดุยาพ่องอน โอ้ย อาโกย บ่แล้วหันหดแล้วก็เอาน้ำใส่อีกด้วย
อืมนะตามสบายเนาะให้แม่เฒ่ากับหลานเพิ่นปลูก แข้งมะเขือกัน อืมเออแถวนี้
มันแข็งมันแน่ดินแกน
อืม มันเป็นขี้ดินโพน
อ้าว แม่นแหละอ้าวสบายดี ปลูกเบี้ยไม้
โอ้
ปลูกมะเขือ
<laughs> ถ่ายคลิปจนสิแล้วหาก็สิสบายดีไม่ตู้แล้วลืม
ได้ก็เฮ็ดได้กันนอนตั้งแต่ กันนอนแต่ห้าไม้
เด้อบ่เป็นหยังไม่ตู้บ่เป็นหยังเฮ็ดเวียกโล้
โอ ย
ด
อย่ามาผิดพลาด
บ่ได้ว่าหยัง
ขอโทษขออภัยเด้อ
เจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดโลดเฮาบ่ได้ว่าดอก
โอ้โหมันแข็งดินกะ
อืม
มันบ่ซับบ่เข่า
อืม
แป่งแป่งอยู่
อืมเราเฮ็ดเป็นแถวแล้วก็ปลูกมะเขือนำ
มะเขือให้ทำสิก้าปลูกแล้ว
อืม
ปลูกว่ายามเราเป็นให้พอได้กินพอได้กิน
โอ้กินได้ขายพร้อมแล้ว
แม่น อ่าตกแข็งอีกแล้วนี่
ขนาดฝนตกสองมื้อซ้อนนี่เนาะ
แม่นแหละ
เมื่อวานนี่ก็ตกเมื่อคืนก็ตก
ป๊า
เมื่อคืนกับเมื่อวานตัวได้แห้ง
ว่าขึ้นแหง
คืนนี่แห้งบ่มี
โดยแห้งจะนอนบ่ได้
อืม
ย่านลมแล้วก็ลุก
อันแล้วบอกเพิ่นคันได้ยินเสียงฝนเสียงลมน่ะให้ลุกบ่ให้นอนฟังว่าทั้งเทื่อมัน
ลูกนั่งคงหมกอยู่
เห็นว่าหลังเฮือนสาวหลายังไป
ลูกนั่งลังนมตั้งอธิษฐานและอธิษฐานโดยสถุเด้อคุณครูบาอาจารย์วันนี้ท่านกลับไปทางอื่นแล้วก็ผลิตผลเว้น อย่ามาทางนี้นะผู้ควายญาตินอนบ่หลับ
<laughs>
คลุ่มคลุ่มอยู่
ไปทั้งบ่มีบ้านบ่มีเฮือนพู้นเนาะ
แม่น ให้เพิ่นชุกนี้เด้
อืม
อว่ะ มันก็น้อยนอนนี่ย่านได้ลูกข้าลูกมาลูกหลานนี่ก็ย่านได้ปะ ย่านได้เนี่ยบ่เห็นเถื่อนี่ นี่ต้องไกลไปทางอื่นได้เพราะเพิ่นเพิกได้ปะ ป้าตะแคงอีหลีเด้อเม กินแน่
<laughs>
แห้งบ่แฮ
แข็งว่า
นั่น คือเบื้องแตน คุดทำนี่คือเชิญเจ้าคุดแห้งแก้ผู้
เฮาเอาเสียมอันนี้มันบ่แม่นเสียมขุดมันเป็นเสียมส่วน
ผู้ ผู้ ป้าตะ
คือบ่รดน้ำก่อนล่ะจังปลูก
มันก็สุก
ปลูกแล้วก็จังเอาได้น้ำเต็งแล้วมาหดให้แม่หด
เฮาเอาน้ำใส่แล้วเฮาปลูกแล้วก็เอาน้ำติดเลยบัดเฮาหุ เฮาปลูกแล้วรากมันจังเย็นเลย
แม่นแหละ
อันนี้เฮาบ่รดก่อน
ปิดเลยได้ชุดนี้
เฮารดน้ำมันเป็นขี้ตมแล้วเฮาจังปลูก
ปิดเลย อย่ามืดละบ่
อืมนี่ นี่เด้อกกไม้น้อยซับออกนำเด้อ นี่ตัวนี้ติดเด้อ เออ
อันน้ำมาหดอีกูน้ำลุก
อืมเอาไปหดไว้ อ่าเฮาให้ทางอัน น้าบ่าวเพิ่นเนาะไปซื้อหิ้งพระ นี่แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิซื้อได้เท่าใด ให้เพิ่นเอาเงินให้ทางไปสามแสน ไปซื้อมาใส่หิ้งพระสิเอาพระอัน ขึ้นหิ้งขึ้นฮ้านมื้ออื่นเนาะยังบ่มีหิ้งพระ ก็เลยให้ทางอัน อ้ายหรือว่าน้าบ่าวเพิ่นไปซื้อ นี่ทางพี่ก็กำลังประกอบไอ้ กระดานไฟ อืม ทางพี่เพิ่นก็จะสร้างกำลังต่อไฟ ว่าสิเฮ็ดฮ้านอีกทางน้องเมย์เปิดน้ำใส่ สิให้ไผน้อมาเฮ็ดฮ้านให้อีกบาดนี้ <sighs> นี่เพิ่นปลูก หาปลูกข้อยสิเป็นผู้มากินเด้อ อ่า เอ้าคือคือคือเฮ็ดถิ่มแบบนี้
เอาออกกันก่อน
มันบ่เหี่ยวบ่เฮ็ดแบบซี้เออจั่งซั้นแหละเราปลูกเราต้องใส่ขี้ตมเลยมันสิเย็นเลย อืมคันเราไปปลูกดินพงแล้วมัน บ่ติดอืม อืม
ปลูกห่างไปช่องกกกกนอกกกหนึ่งตายยังกกหนึ่งแค่นี้
กุบ แม่นเราต้องปลูกสองต้นมักพริกคือกัน มึงดูแม่เฒ่ากับหลานไผสิเป็นหมากดกกว่ากัน จื้อเด้อ <laughs> คือว่าปลูกคนละแถว <laughs> ไผสิดกกว่ากัน
โอ้ไม่ถ้าพุกทุนมานี่นางแม่มาพุกข้าพุกมาเล่มนี่
บ่เออถ้าเบิ่งตัวใดต้นสิสิดก
ยังว่าแหละยังของลานจะได้กินของลานมาจากเนาะ
อืมผู้เฒ่าปลูกส่วนหลายบ่อยากเป็นหมากบ่
กันแล้ว
<laughs>
เบิ่งก่อนของลานเนี่ยโอ้ชิลานได้กินกับลานก็ได้เงินนะเนาะอันนี้บ่ได้กินดอกบ่ได้แหละบ่ได้กินเลยเปล่า
อืม อืม โดย
มันเป็นก็เอา
อืม
เป็นก็แล้ว
โดยอ่ะตามสบายเด้อเนาะ อ่ะสิจบคลิปก่อนอ่ะอีหล่าสบายดีป้าลุงเด้อลูกเด้อ
โดยก็เฮ็ดได้โดยก็โดยกินลังกับเพิ่นยา
โดย อ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮ็ดเวียกโลดมีตู้เฮ็ดเวียกโลด
เออ
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอืมทางสร้างเพิ่นกำลังต่อฟืนต่อไฟบ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่แล้วมื้อนี้ อ่าพี่มาใส่พี่ใส่ข้างหน้าข้างหลังพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะจังได๋ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามไปนำกันหรือว่าเบิ่งไปนำกัน ว่าทางน้องเฮือนเพิ่นนี่ สิ จบเท่านี้หรือว่าสิมีมาต่อเนาะเอาจังได๋สำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็ขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญ ทุกทุกท่านที่ไว้วางใจแล้วก็ขอบคุณขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกคน ที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปก่อนสำบายดี